สิบสี่ คนนี้ก็คิดว่าน่าจะทำหน้าที่นะครับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับแล้วคิดว่าเอ่อเราก็คงจะต้องรักษาแชมป์ไว้ให้ได้นะครับที่ที่เราได้แชมป์มาสามครั้งแล้วนะครับครั้งที่สี่ครั้งนี้ก็ก็อยากจะได้แชมป์อีกนะครับก็คงประมาท ทุกทีมไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกทีมเขาก็ มีความพร้อมนะครับแล้วก็อยากอยากจะชนะเราด้วย
แต่ละทีมสามทีมเนี้ยก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเวียดนามเองอ่าอินโดนีเซียเองเขาก็เพิ่งแข่งลีกจบไปร่างกายเขาก็น่าจะแบบฟิตมากๆค่ะ เราก็ไม่ประมาทค่ะ เราก็ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ
ที่เรา ที่มาไม่ได้สบาย